เออยกมือไหว้แล้วอะ ถ้าให้กราบตีนนะคุณว่ามันเยอะไปไหม
แค่คน
แค่เดินตรงป้ายดมคนมันเยอะเนี่ยเขาก็โดนนิดนึงโดนนิดนึงเราก็บอกว่าไอ้น้องขอโทษเขาซะไอ้น้องมันก็ยกมือไหว้3
ค่ะ
รอบแต่ไม่ยอมจะให้กราบตีน
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรใช่ไหม
เขาไม่ใช่คนไทยเรา
แล้วเขาถือหนังสืออะไรอะคะ
ฮะ
หนังสืออะไรกฎหมาย
ไม่รู้หนังสืออะไรไม่ได้ดู
ศาสนาเปล่าเพลงอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ถามคนนั้น
อ้าว
ไม่ใช่ของคนนั้นเขาเป็นคนเอาไปแจ้งเอง ไม่ใช่สองบอกพี่ว่าคุณทำร้ายคุณ รัชดา
ถ้าเป็นอย่างนี้ให้ไปด้วยไม่ได้นะพี่ละร้านผู้โดยสารบนรถหนูให้ไปไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นคนท้าให้หนูลงมาแจ้งเลยมึงไปแจ้งเลยมึงมีหน้าที่อะไรมึงมาเสือกเรื่องอะไรกูใช้คำว่าเสือกกับหนูเลยนะหนูมีหน้าที่ดูแลผู้โดยสารบนรถนะพี่
ไม่ได้ทำให้เสียเวลาเลยคนที่ลงไปคือไม่ใช่คือคนคนนั้น ไม่ลง ไม่ทำที่ลงทำไม
เอาไปปรับตัวดีกว่าไม่ก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะใครเดือดร้อนคนอื่นเขา
ตรงไหน
ก็นี่ไงคุณทำอยู่
ขอโทษนะคนที่ลง
คุณไม่ต้องขอโทษคุณลงมา
ไม่เกี่ยว
คนอื่นเขาเดือดร้อน
คนที่ลงไปแจ้งไม่ใช่เขา โอ้ยไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
ถามเรา ผมเป็นสารวัตรจราจรที่นี่